เกตชุมชนมัว ชุมชนมอญชุมชนจามนะครับหรือจีนหรือญี่ปุ่นฝรั่งเศส เยอะแยะมากมาย แล้วก็แบ่งโซนนิ่งบางกลุ่มอยู่ในกำแพงพระนครอยุธยา บางกลุ่มอยู่นอกกำแพงนะครับแต่ว่ากลุ่มคนเหล่านี้ล้วนมีบทบาทและหน้าที่นะครับทั้งในด้านการค้าก็ดี การคุมการค้าอ่าวเบงกอลต้องใช้มัวมุสลิม การคุมการค้ากับญี่ปุ่นริวกิวก็ต้องใช้พ่อค้าญี่ปุ่นหรือจีน ขณะเดียวกันกลุ่มพวกนี้ก็ specialization ซะด้วยนะครับมีทักษะที่เจนจัด กษัตริย์อยุธยาได้ใช้นักรบทางน้ำก็คือกลุ่มชาติพันธุ์จาม ซึ่งเอามาจากขแมรหรือจากเวียดนามอีกทีหนึ่งขณะเดียวกันกองทัพของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ที่ปรากฏอยู่หน้าอยุธยาก็พบกลุ่มชาติพันธุ์ที่หลากหลายนะครับ เช่นกองทหารโปรตุเกสหรือแม้กระทั่งในสมัยหลังราชวงศ์คองบองก็มีกองทหารม้ามณีปุระจากกระแสจันเตียในอัสสัมมณีปุระเป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยความหลากหลายทางชาติพันธุ์เนี่ยมันก่อรูปอย่างชัดเจนในอุษาคเนย์แต่บ้างก็นำไปสู่ความร่วมมือ หรือบ้างก็นำไปสู่อาการแสวงหาผลประโยชน์ของรัฐที่เป็นปรปักษ์ต่อกัน เพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์มันพอพิสูจน์ได้ว่าความหลากหลายทางชาติพันธุ์เนี่ยมีทั้งปฏิสัมพันธ์ที่เกี่ยวโยง แล้วก็มีความขัดแย้งระคนปนเปกันไป ขณะเดียวกันนะครับ สิ่งที่ต้องพินิจพิเคราะห์ให้ดีก็คือ เมื่อเราดูประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เรื่องชาติพันธุ์เนี่ยเราไม่ควรละเลยถึงกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่นอกเหนืออาเซียนหรือ Southeast Asia นั่นก็คือจีน อินเดียหรือยุโรป ซึ่งเข้ามาโลดแล่นในประวัติศาสตร์อุษาคเนย์ตั้งแต่ยุคคลาสสิกจนกระทั่งถึงยุคปัจจุบัน เพราะฉะนั้นพึงระวังให้ดีว่าการที่เราหมายมั่นว่าจะเป็นประชาคมอาเซียน แล้วก็ set up geographical unit นะครับภายใน 10 ประเทศของ Southeast Asia แล้วก็ร่วมมีอัตลักษณ์ร่วมกัน แต่เราไม่อาจละเลยอิทธิพลของกลุ่มชาติพันธุ์ที่เป็นชาติมหาอำนาจที่อยู่รอบข้าง ว่าจะมาเกี่ยวโยงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งก็พิสูจน์ได้จีน ญี่ปุ่นนะครับ อินเดีย หรือแม้กระทั่ง ฝรั่งในยุคอาณานิคม ก็เข้ามาเปลี่ยนแปลงระเบียบแบบแผนทางการเมืองสังคมวัฒนธรรมในอุษาคเนย์โจทย์ที่ต้องมองในอนาคตก็คือการเป็นประชาคมอาเซียนนั้นเนี่ยจะมีแค่ 10 หรือว่าจะเอี่ยวด้วยในกรอบอาเซียนบวก 3 จีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้ หรือว่าบิมสเทคพ่วงอินเดียเข้าไปด้วย หรือว่าสหรัฐอเมริกาเข้ามาในนามของ APEC นะครับซึ่งผมคิดว่ากลุ่มมหาอำนาจเหล่านี้เนี่ยเริ่มลงหลักปักฐาน แล้วเริ่มแผ่อิทธิพลกลุ่มชาติพันธุ์ตัวเองเข้ามาใน Southeast Asia จีนเริ่มแล้วนะครับ ขอสร้างทางรถไฟในลาวก็บอกว่าต้องมีครัวเรือนจีน 5,000 ครัวเรือนเข้าไปตั้งสะบั้นกลางประเทศลาวเลยนะครับ รัฐบาลลาวก็ลังเลบอกเฮ้ยนี่มันคนบ่ดีนี่นะครับ จะไปช่วยเหลือก็เอาโอ้โหครัวเรือนมาเพียบเลย พม่านี่พารานอยแล้วกับประเทศจีน เพราะว่ามันดาเลว่ากันว่าเป็นไชน่าทาวน์เพราะฉะนั้นการเป็นประชาคมอาเซียนเนี่ยหมายมั่นแค่ 10 ประเทศ แต่คุณไม่อาจจะสลัดปลดแอกจากมหาอำนาจ หรือชุมชนชาติพันธุ์ที่อยู่ภูมิภาคข้างเคียงได้ อาเซียนจะทำรงอัตลักษณ์หรือเอกลักษณ์ไว้ได้เพียงใด หรือว่าเอกลักษณ์อัตลักษณ์นั้นเนี่ยมันถูกสอดแซมนะครับด้วย ปริมณฑลหรือกลุ่มอำนาจที่อยู่รายรอบหรือเปล่านะครับ เพราะตอนนี้ว่ากันว่าประเทศจีนเองก็เริ่มมีหลักสูตร East and Southeast Asian Studies ที่ City University of Hong Kong มหาลัยกอลกาตาที่เวสต์เบงกอลก็มีหลักสูตร South and Southeast Asian Studies นะครับในการรวมอุษาคเนย์กับเอเชียใต้ แล้วเอาบิมเทคอ่าวเบงกอลเป็น centric นะครับเป็น center ในการมอง เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าคิดนะครับ อันนี้ผมย้อนพินิจทางเรื่อง